แมทและสงอยู่ที่ไหนเอ่ยหลังงานช่อง3จบนะครับอึ้งกันทั้งสนามเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมข่าวนี้นะครับนำเสนอโดยเว็บไซต์ siamtopic นะครับลิงก์ข่าวจะอยู่ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอเนาะก็มาดูรูปภาพที่เขานำเสนอก่อนเลยนะครับว่ามีรูปภาพอะไรบ้างนี่ฮะ เป็นไงเลยครับ แล้วนี่ครับ ก็ในเว็บข่าวนะครับได้นำเสนอรูปภาพนี้นะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะเพื่อนๆว่าใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ก็ลองพูดกันมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเนาะว่ามีอะไรบ้างเขาก็ได้บอกว่าเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถูกจับตามองตลอดเวลาเลยก็ว่าได้สำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์และหวานใจคนสวยอย่างไฮโซหนุ่ม สงกรานต์ เตชะณรงค์หลังจากที่สาวแมทได้ออกมาคอมเมนต์ตอบเพื่อนใน IG ว่ากำลังอกหักจนทำให้หลายคนนั่นแหละคิดว่าเธอได้เลิกลากับหนุ่มสงกรานต์ไปแล้วแต่ล่าสุดนะครับเพจดังได้แชร์ภาพของหนุ่มสงกรานต์และแมทหลังจากจบงานช่อง3โดยทั้งคู่ได้ชวนกันมานั่งทานข้าวอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งต้องบอกเลยว่า หลังเสร็จงานแล้วก็หวานฉ่ำต่อเลยจ้า ไม่ใช่รูปนี้นะครับไม่ใช่รูปนี้ เพราะรูปนั้นเป็นรูปเปิดตัวนะครับนี่ฮะ น่าจะเป็นรูปนี้นะครับที่เกี่ยวข้องที่สุดครับนี่เห็นไหมฮะ ก็จะจริงหรือแท้ยังไงอันนี้ยังไม่ขอ confirm นะครับท่านผู้ชม ลองดูนะครับ เป็นร้านเก่าหรือเปล่าร้านกับที่เปิดตัวนี่เปล่า ไม่น่าจะใช่นะครับถ้าใครที่รู้ข่าวรู้อะไรก็มาพูดมาคุยกันได้นะครับผมครับต้องบอกเลยว่าโอ้ดังจริงๆครับ สุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปเลยกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งข้างๆให้กำลังใจในการนำเสนอด้วยนะครับแล้วถ้ามีคลิปมีข่าวอะไรเนี่ยก็จะมาอัปเดตให้พวกท่านได้รับชมรับฟังอีกนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป